วันนี้จะมาสอนวิธีดูวิดีโอย้อนหลังบนเครื่องบันทึก Hikvision นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเข้าไปที่หน้าเครื่องบันทึกนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูเล่นย้อนหลังที่อยู่ทางด้านบนนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรย้อนกลับตรงนี้นะคะ เมื่อเราทราบกล้องที่เราต้องการดูย้อนหลังแล้วเนี่ยให้เราเลือกจากทางด้านซ้ายมือนะคะ ที่เป็นตัวกล้องนะคะ เราเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นวันที่ในการบันทึกนะคะ สังเกตว่าจะมีสามเหลี่ยมอยู่มุมบนของวันที่นะคะ แสดงว่าวันที่วันนั้นเนี่ยมีการบันทึกนะคะอ่ะเราเลือกวันที่สี่นะคะ แล้วก็มาดูทางด้านล่างนะคะ ให้เรากดไปที่ไทม์ไลน์ให้เป็นรูปมือนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนนะคะ เวลาที่เราต้องการจะดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่วงไทม์ไลน์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ ห้า นาทีจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยกว้างขึ้น และก็ง่ายต่อการดูย้อนหลังค่ะ วิธีดึงไฟล์วิดีโอย้อนหลังแบบที่หนึ่งนะคะ แบบคลิปเหมาะสำหรับการดึงไฟล์ที่ไม่ยาวมากนะคะ แบบง่ายๆนะคะ อย่างแรกให้เราเลือกกล้องเลือกวันที่นะคะ ที่เราจะต้องทำการดึงไฟล์เหตุการณ์นะคะ เมื่อเราเลือกวันที่แล้วเนี่ยให้เราดูช่วงเหตุการณ์ที่เราจะดึงนะคะ เมื่อเราเลือกช่วงเหตุการณ์ได้แล้วเนี่ยให้เรากดไปที่รูปกรรไกรนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่าคลิปนะคะ ก็จะขึ้นตัววงเล็บสี่เหลี่ยมๆนี้ขึ้นมานะคะทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นวงเล็บจุดเริ่มต้นของคลิปนะคะ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นวงเล็บสุดสิ้นสุดของคลิปนะคะ ให้เราทำการเลือกจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดของคลิปนะคะ โดยการลากนะคะที่ตัว วงเล็บนะคะ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าส่งออกคลิปนะคะ ที่เป็นรูปเหมือนตัวเซฟตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าส่งออกขึ้นมาให้เรากดตกลงนะคะ เมื่อกดตกลงแล้วเนี่ย ชื่อเครื่องตรงนี้นะคะ จะเป็นชื่ออุปกรณ์ที่เราจะทำการ Export ออกไปนะคะ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์นะคะ ที่เราจะทำการ Export ไฟล์ใส่ลงไปนะคะ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จแล้วกดตกลงนะคะ ให้หาเลือกหาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ทีนี้ประเภทการสำรองข้อมูลให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตกลงนะคะ เราจะสังเกตสถานะการดาวน์โหลดได้ที่ทางด้านมุมบนขวามือนะคะ ที่เป็นการสำรองข้อมูลนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดนะคะ หลังจากนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเราก็สามารถนำไปเล่นบนคอมพิวเตอร์ผ่านโปรแกรมได้แล้วค่ะ มานะคะ เป็นวิธีดึงไฟล์วิดีโอย้อนหลังแบบที่สองนะคะ แบบ Custom Search นะคะ ให้เลือกการค้นหาแบบกำหนดเองทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากดนะคะ ตรงนี้ลงมา เราจะเห็นในส่วนของเวลานะคะ ให้เลือกแบบกำหนดเองนะคะ แล้วก็ทำการเลือกเวลาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เวลาสิ้นสุดนะคะของคลิปนะคะ โดยการกดเข้าไปจะมีปฏิทินขึ้นมาให้เลือกวันที่นะคะ ก็เลือกเวลานะคะ อันนี้เลือกเป็นเวลาเริ่มต้นนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้กดโอเค ต่อไปเป็นเวลาสิ้นสุดนะคะ เลือกเหมือนกัน แล้วก็กดโอเคเหมือนกันประเภทเหตุการณ์นะคะ ให้เลือกเป็นทั้งหมดนะคะ ส่วนในสถานะไฟล์เลือกทั้งหมดเช่นกัน กดค้นหานะคะ จะขึ้นไฟล์ที่เราเลือกเวลาไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราเลือกไฟล์นะคะ โดยการกดเข้าไปจะเป็นไฮไลท์สีฟ้าๆนะคะ จากนั้นกดส่งออกค่ะ จะขึ้นหน้า pop-up ส่งออกขึ้นมาให้เรากด เลือกโฟลเดอร์นะคะ ที่ต้องการบันทึกไฟล์ ประเภทข้อมูลการสำรองให้เลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดตกลงก็จะได้ไฟล์นะคะ ที่เราทำการ Export มาดูสถานะได้จากทางมุมด้านบนนะคะ ที่เป็นการสำรองข้อมูลหรือ Backup นะคะ จะบอกสถานะการดาวน์โหลดนะคะ ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถนำไฟล์เนี่ยนะคะ คือไปเล่นบนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ที่แนะนำจะเป็นโปรแกรม VLC นะคะแล้วก็ K-lite หรืออีกอย่างของ Hikvision ก็จะเป็น VS Player นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากทางลิงก์ทางด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ อันนี้ก็สิ้นสุดในการดึงไฟล์แล้วก็การดู Playback นะคะ